มีผู้ชายที่เป็นคนจีนอยู่ท่านหนึ่ง ทุกๆเช้าเขาจะต้องหาบน้ำเพื่อที่จะไปใส่โอ่งอยู่บนกระท่อมของเขา และถังสองใบของเขามีคุถังหนึ่งใบที่มันรั่วอยู่ ซึ่งชายจีนคนนี้ก็ยังหาบน้ำอยู่ โดยไม่ได้ทำอะไรกับรูรั่วของคุถังอีกใบเลย เขาปล่อยให้มันไหลรั่วอยู่แบบนั้น ซึ่งเจ้าคุถังใบที่มีรูรั่วมันพร่ำบ่นกับอีกคุถังหนึ่งซึ่งเป็นคู่ของมัน มันบอกว่าทำไมเจ้าโชคดีจัง เจ้าไม่มีรูรั่วใดๆเลย ต่างกับข้าสิ ข้ามีรูรั่ว แต่เจ้าของชายจีนคนนี้ทำไมไม่สนใจ ไม่เหลียวแล และไม่ที่จะอุดรูรั่วให้กับฉันเลย ชายจีนคนนี้เขาช่างเป็นคนไม่มีน้ำใจ และช่างเป็นคนใจร้ายซะเหลือเกิน อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าคู่ถังใบที่รั่วก็ได้รู้ความจริงกระจ่างเข้า ชายจีนคนนี้เหมือนจะรู้ความนึกคิดของเจ้าคู่ถังใบที่รั่ว เหมือนกับการทำงานหรือการให้คุณค่าของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ตัวคนที่ฟัง Podcast อยู่ในขณะนี้ คุณเองก็มีคุณค่าในตัวของคุณเอง และคนที่คุณคบอยู่เขาก็ต่างจะมีคุณค่าในตัวของเขาเช่นกัน ชายจีนคนนี้พูดกับคู่ถังใบที่มีรูรั่วไปว่า เจ้าลองสังเกตข้างทางนั้นไหม ข้างทางที่มันเป็นรูรั่วที่ข้าหาบน้ำขึ้นไปทุกวัน แล้วเจ้าสังเกตเห็นไหมว่า รอบข้างทางนั้นรายล้อมด้วยดอกไม้สีสันสวยงามขึ้นตามธรรมชาติ เจ้าคู่ถังเจ้าเอ๋ย เจ้ารู้หรือไม่ เจ้าให้คุณค่า รูรั่วนั้นได้ทำให้น้ำได้รดกับต้นไม้ข้างทาง ทำให้ดอกไม้ต้นไม้มีชีวิตชีวา เจ้าคู่ถังรูรั่วเอ๋ย ทุกทุกทุกต้นไม้ ทุกทุกดอกไม้ต่างอยากขอบคุณเจ้าเหลือเกิน ที่ทุกทุกเช้าเจ้าเองได้รดน้ำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ต่อไป เจ้าจงภูมิใจในตัวของเจ้าเถิด ว่าคุณค่าในสิ่งที่ตัวเจ้ามีส่งต่อแก่สิ่งที่มีอยู่อย่างมากมาย เมื่อเจ้าคู่ถังที่เป็นรูรั่วอยู่ได้ฟังดังนั้น ก็เกิดแนวคิดขึ้นว่า โอ้ นี่ฉันเข้าใจผิดตั้งนานแล้วเหรอนี่ ว่าชายจีนคนนี้เป็นคนที่จิตใจโหดร้ายซะเหลือเกิน ไม่ยอมซ่อม ไม่ยอมทำให้ฉันมีชีวิตหรือปกติเหมือนกับคุถังอีกใบ ว้าว ช่างงดงามซะเหลือเกิน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเห็นคุณค่าในตัวของฉันแล้ว ขอบคุณชายจีนคนนี้นะ ที่ทำให้ฉันมีคุณค่า ฉันเห็นดอกไม้ทุกต้น เคลื่อนไหวเหมือนจะกล่าวคำขอบคุณกับฉัน ขอบคุณนะชายจีน ซึ่งคุถังอีกใบก็แสดงความยินดีและบอกว่าฉันนึกแล้วเชียวที่ชายจีนคนนี้ทำต่างก็มีเหตุผล ฉันก็กลับอิจฉานายซะอีกนะ ที่นายได้ทำให้ต้นไม้ ข้างทางดอกไม้สวยงามเกิดขึ้น ฉันรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับนายด้วยจริงๆ เจ้าคู่ถังรูรั่ว เมื่อท่านผู้ฟังได้ยินมาขณะนี้แล้ว ท่านจงไปนึกคิดอะไรกันนะ ที่ทำให้คุณโดดเด่นและอะไรกันล่ะ ที่คุณทำเพื่อสังคมได้ แล้วอะไรกันล่ะ ที่คุณทำได้อย่างยอดเยี่ยม อย่ามัวแต่ไปมองปัญหา จนลืมใช้สติปัญญาที่คุณมีอยู่ วันนี้โฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นจะขยาย หากเมื่อคุณโฟกัสแล้วมองไม่เห็นจุดดีในเรื่องนั้น หรือจุดเปลี่ยนหรือบทเรียนในเรื่องนั้น มันก็ยากเสียเหลือเกิน ที่ความสำเร็จของคุณ มันจะโรยไปด้วยความราบรื่น หากวันนี้คุณมองให้แน่ชัด สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ดี มันอาจจะส่งผลกับคนเหล่ามาก หรือคนหมู่มากที่เป็นประโยชน์ต่อเขาก็ได้ งานที่คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ชอบ ไม่รักอยู่ แต่คุณรู้ไหม เงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่คุณได้จากการทำงาน มันหมายถึงครอบครัวที่อยู่ดีมีสุข การได้มีเงินใช้ การได้ซื้อยาสระผม การได้ซื้อกับข้าวในทุกๆวัน แม้ว่าคุณจะยังไม่รู้สึกว่าวันนี้เงินที่คุณได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง วันนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดที่คุณเจอปัญหา แต่คุณจงเข้าใจและรู้สึกขอบคุณกับการงานของคุณ เพราะการงานของคุณทำให้ตัวของคุณเอง มีเงินทองมากมายที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวคนที่คุณรัก วันนี้หากไม่มีงานแล้วคุณจะทำอะไรกันเล่า วันนี้คุณมีกินมีใช้ เพราะงานของคุณไม่ใช่หรือ จงเปิดใจที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่คุณเจออยู่ จงขอบคุณกับปัญหาที่มันเข้ามา เพราะยิ่งคุณแก้ปัญหาได้ นั่นไม่หมาย นั่นมันหมายถึงโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังท้าทายทดสอบความสามารถของคุณอยู่ ยิ่งคุณแก้ปัญหาได้มากเท่าไหร่ เจ้านายคุณ เพื่อนคุณเขาเห็นคุณค่าในความสามารถของคุณ แน่นอน วันข้างหน้า เมื่อมีตำแหน่งพอเหมาะพอดีกับคุณ คุณจะย่อมได้รับในสิ่งนั้นเป็นแน่แท้ จงเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ แม้นวันนี้มันจะรู้สึกเหนื่อย แต่การเหนื่อยของคุณมันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราว ขอให้คุณขับเคลื่อนไปด้วยคำว่าคุณค่าในตัวคุณ หากใครคนใดไม่เห็น แต่คุณจงมองให้เห็น ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการกระทำ ทุกการขยับร่างกาย ทุกการที่คุณได้ลงมือทำไป มันมีเหตุและผลและมีข้อดี มีคุณค่าในตัวของมันเสมอ มองให้ออก มองให้เห็น หาให้เจอ คุณจะมีความสุขเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่า สำหรับท่านไหนที่อยากสร้างตัวตนที่ขับเคลื่อนตัวเองไปพร้อมกับความสุข บอสออนก็มีห้องเรียนฟรี หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าต้นทุนตัวเองยังต่ำ หรือต้นทุนของเรายังไม่พอที่จะไปเรียนรู้ในคลาสใหญ่ๆ คุณสามารถที่จะทักลิงก์ใต้โปรไฟล์เพื่อขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีทุกๆเดือนกับบอสออนมันนี่โค้ชได้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บอสออนมันนี่โค้ช เจอกัน Podcast หน้า สำหรับ Podcast นี้ บอสออนมันนี่โค้ช สวัสดีค่ะ